สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราพบกับช่อง FORD กันเช่นเคย วันนี้เรามาเล่น Free Fire กัน อันนี้ก็เพื่อนนะ เฮ้ยแต่มีทุกคนมีสิ่งประหลาดใจมาก คือน้ำมนต์น่ะ เป็นแฟนเลเวล2ใช่ไหมแล้วหมดแรกแล้วก็ขอแต่งงานใหม่แล้วมันก็เลเวล1เหมือนเดิมอ่ะ
ตอนนี้ความหวังอยู่กับเพื่อนเราแล้วนะครับเราก็ดูเพื่อนเราไปสักพักก่อนนะ
เป็นอะไรที่แค้นมากเลยนะทุกคน ทุกคนเป็นอะไรที่แค้นมากกับน้ำมนต์ทำติ่งนะทุกคนว่าที่แค้นมากอ่ะ แค้นมาก
นี่เพื่อนเราได้ปั๊มยาแล้วครับตอนนี้เพื่อน
สุดแปง แปงแปงกำลังปังปิ้ง เฮ้ยทุกคนโดนหัว
โอ้เราเป็นเพื่อนแล้วครับ
ทุกคนช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย
ตอนนี้คนชุลมุนเลย
ยิงยิงมันยิงมันยิง ทุกคนไม่มีใครชุบพี่เลยอ่ะโอ้ชุบหน่อยดิชุบหน่อย โอเค โอ้ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
เดี๋ยวผมขอปิดไมค์ผมขอปิดอันนี้ก่อนนะครับทุกคน ถ้าผมดูเหมือนว่าผมจะเล่นไม่ค่อยจะเป็นนะครับ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ชนะไป2ตาแล้ว
กูชนะเว้ยมึงไม่ต้อง
เราก็จะมาเกลียน
ไหน
นายรู้ไหมเราอัดคลิปอยู่
ทางเกียน ครับ เราจะมาเกลียน ไม่รู้ว่าจะเกลียนได้ครับ
ทุกคน ถ้าใครยังไม่ดูคลิปหนึ่งหนึ่งกับเฟรมก็กดไปดูก็ไปดูได้นะที่ช่อง FORD ที่เขียนว่าหนึ่งหนึ่งกับเฟรม ถ้าใครอยากดูคลิปหนึ่งหนึ่งกับเฟรมก็ไปดูที่ช่องได้นะไปเลยไปเลย
เพื่อนเราปิดไมค์ก่อนนะเพื่อนของเราแหลกว่ะ
โอเค
แหลกก็แหลกดิ
คนแต่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเพราะว่าพี่ก็ ยังมีก่อนยัง
โอ้โหสี่ตัวติดเลยกู
ทุกคนพี่โดนคนแรกเลยด้วย ทุกคนที่ตายแล้ว
ไม่มี ไม่รู้
ตายแล้วอ่ะ
ล้มแตก
ตอนนี้ไปดูเบอร์สี่ยัง เอ้ยตอนนี้ไปดูเบอร์สี่กันทุกคนตอนนี้เบอร์สี่ก็กำลังขี่อยู่ตรงต้นไม้แล้วก็เข้าบ้านเอลไป แล้วก็ยิงคนด้วย MP30 แล้วก็เติมเลือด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  และก็มีคนมายิงและเบอร์ติก็ตาย โอ้ยดูดิคนให้ฆ่าเบอร์ติมัน
แล้วเองจะตายก่อนไหมล่ะ
นายเราอัดคลิปอยู่นะ รู้ไหมเราอัดคลิปอยู่ฮะ ดูทุกคนที่เจอคู่แฝดอันนี้
ไอ้ก็พูด
คือคู่แฝดของฉัน เฮ้ยเจอคู่แฝดดีใจมาก
อะไร
เจอคู่แฝด
เขาเล่นอยู่ดีๆ
โยเดเดโยเดเดทุกคนอยู่เดเด ทุกคนเห็นมาแล้ว
โอ้ยของกูเนี่ย ไอ้แค่มันค้างได้ไงวะ เออเราเกิดไปตรงนี้เลย มัน ทำไม่เลย
ทุกคนมันยิงทุกคน มันแรงมากอ่ะ เฮ้ยมันเอาจริงอ่ะ
กูจะตายแล้ว
ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะออกนอกวง นะจ๊ะ สุดตา ตา ทางโอ้ยตานี้ไม่ต้องชุบเรานะตานี้ไม่ต้องชุบเรา ไม่ต้องชุบเรานะ
มันเป็นนะ
ทำไมเราไม่ตายอ่ะ ไม่เกี่ยวปาระเบิดแต่ตัวเองแล้วนะ
ก็ปาระเบิดใส่ตัวเองมันไม่ตาย ก็ตายวงสีที่ มึงมียาไหมกูขอยามึงหน่อย
มาโอเคมาเอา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  ตรงนี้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  พี่ยายอยู่นี่ยายอยู่ยายอยู่นี่
มายามา
อ่ะ ไปแล้ว มาชุบหน่อยมาชุบหน่อย ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
ชุบทำไมวะ
ชุบหน่อยมา กดแชร์กดใช่ด้วย
คลิปมันชื่ออะไรอ่ะคลิปมึงชื่ออะไร
ชื่อ F ชื่อน้องฟอร์ด FORD ชื่อน้องฟอร์ด
กูชื่อ
FORD
ไอ้พวกอาดีแหละตายแตกสอง
ตานี้เราต้องทำให้ได้ทำให้ได้ทำให้ทุกคนตานี้เราเอาจริงนะ
ไม่ต้องฆ่าหรอกตัวตายอ่ะตัวเกิดตัวตาย เลี้ยงฆ่าได้เอง ฉันฆ่าตัวตายให้แกเองนะ
อุ้ยตอนนี้มีตังค์ตั้ง6,000น่ะมาซื้อของได้รัวเลย
เอายามาเอายามาถ้ามึงอยากฆ่าตัวตายมึงก็เอายา
เอาปืน ไม่ให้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  เออ ทุกคน เราจะซื้อของไม่เสร็จเลย ทุกคน ซื้อของไม่เสร็จเลย โอ้ มาชุบหน่อย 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 เจอโปร มาชุบหน่อย ทุกคน นี่ก็หานี่เลย นั่นไง นั่นไงว่าเราต้องโปร เอาใหม่นะ ว่าเราต้องโปร นายมันโปร อีกทีมันโปร
มึงเข้ามาหาฉัน จะทำอะไรให้ดู เออ
ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ กดไลค์ด้วย บ๊ายบาย